อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะ1เล่ม สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ
สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมมีคาตานะ1060 2 เล่ม 2 แบบมาให้ชมกันนะครับโอเคครับตามมาดูกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับแบบแรกจะเป็นคาตานะ1060 มาในแบบฉบับของ Walking Dead นะครับ ด้ามฝักดาบนะครับจะหุ้มด้วยหนังเนาะหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็สลับกับพันผ้าสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายสะพายหลังนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับสะพายหลังได้จริงเนาะ โอเคครับต่อไปนะครับด้ามจับนะครับจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้ หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีดำนะครับแล้วก็พันด้วย ผ้าสีขาวนะครับ สองหมุดไม้ไผ่เนาะ ดูชุด fitting นะครับชุด fitting ชุดซึบะจะเป็นลายแบบนี้นะครับตามแบบฉบับของ Walking Dead เลยนะครับเนาะ โอเคจะเป็นอลลอยนะครับ ต่อไปดูใบดาบนะครับ ใบดาบนะครับจะเป็นเหล็ก1060นะครับตัวนี้จะมี แกะเป็นโลโก้ของWalking Dead นะครับ เห็นไหมครับ ฮาบากิจะเป็นอลลอยนะครับสีทองแบบนี้นะครับใบดาบจะเป็นเหล็ก1060นะครับไม่มีฮาร์มอนนะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับ สันหนาอยู่ที่7มิลนะครับสวยงามเลยนะครับ โอเค เล่มนี้จะราคาอยู่ที่ 1,490 บาทเท่านั้นนะครับ 1,490 บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับมีกล่องบุพผาให้ด้วยนะครับโอเคครับต่อไปเราดูอีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นคาตานะเหมือนกันนะครับฝักดาบจะทำด้วยไม้แล้วก็ทำเป็นสีดำผิวส้มนะครับแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านผิวส้มนะครับสวยงาม แล้วก็พันด้วยผ้าเส้นเล็กสีดำเหมือนกันนะครับสะดือร้อยเชือกสีทองนะครับ โอเคครับต่อไปดูด้ามจับนะครับด้ามจับจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีขาวนะครับ แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำนะครับสวยงามเลย ดูชุด fitting นะครับชุด fitting จะเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆของแบบทาชิเลยนะครับ เป็นรูปประมาณ6เหลี่ยม8เหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีดอกอยู่ตรงมุม4มุมนะครับ จะเป็นอลลอยนะครับวัสดุจะเป็นอลลอยนะครับ เห็นครับสวยงามเลยเนาะเป็นรูปดอกไม้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆของแบบทาชินะครับ ต่อไปเราดูใบดาบนะครับใบดาบจะเป็นเหล็ก1060ฮาร์มอนเทียมนะครับ1ร่องเลือดนะครับตัวนี้ฮาบากิจะเป็นทองเหลืองนะครับ ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับโอเค1060ฮาร์มอนเทียม1ร่องเลือดนะครับ สันหนาอยู่ที่ 7 มิลเหมือนกันนะครับปลายเทียมเนาะคิสกิเทียมนะครับ เปิดคมแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะครับพร้อมฟันเนาะฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่ได้นะครับโอเคครับเล่มนี้ก็ราคา 1,490 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ 1,490 บาทเท่านั้นนะครับสีดำล้วนแบบนี้สวยงามเลยนะครับใครที่ชื่นชอบสีดำล้วนนะครับอย่าพลาดเลยนะครับ 1,490 บาทเท่านั้นนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดขวดน้ำให้ดูนะครับว่า 1060 เปิดคมแล้วใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลย โอเคครับต่อไปนะครับเราจะทำการตัดทดสอบขวดน้ำนะครับโดยจะใช้เป็นดาบ Walking Dead นะครับสะพายหลังได้นะครับเนาะโอเคครับเรามาดูกันเลยนะครับ ครับ สามารถตัดขวดน้ำได้นะครับตัดไม้ไผ่ได้จริงนะครับเป็นเหล็ก 1060 นะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับโอเคครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคาตานะ2เล่มนี้นะครับเนาะใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่ามีไม่เยอะนะครับราคา 1,490 บาทเท่านั้นนะครับมี2แบบนะครับจะเป็นคาตานะสีดำล้วนนะครับด้ามจับเป็นหนังกระเบนเทียมสีขาวนะครับเล่มนี้ 1,490 บาทนะครับมีกล่องบุพผาฟรีค่าจัดส่งประเทศนะครับเล่มนี้มาในแบบฉบับของ Walking Dead นะครับด้ามฝากดาบจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับสลับกับพันผ้าสีขาวแบบนี้นะครับเล่มนี้ก็ราคา 1,490 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศมีกล่องบุพผาให้นะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand จะขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับคลิปต่อไปติดตามกันได้นะครับว่าจะมีอะไรมาชมกันอีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ